จริงๆ อันนี้ก็ไม่ไม่ได้ใหม่แล้วนะเพราะอันนี้เป็นกลยุทธ์ในการจัดการ การรบเราต้องมีกลยุทธ์ต้องมีรูปแบบหลากหลาย เรามีสินค้าเป็นร้อยเป็นพันตัว เราจะใช้กลยุทธ์แบบเดียวกันหมดเลยเหรอ ก็ต้องมีกลยุทธ์ที่มันหลากหลาย อันหนึงก็คือ postponement นึกง่ายๆเลยกลยุทธ์นี้ postpone แปลว่าถอยหลัง คือถอยจากสต็อก ถอยจาก finish good มาเป็น semi ถอยจาก semi มาเป็น raw mat ถอยอะ supply chain ขวาสุดเวลาเราว่า supply chain ต้นน้ำนะ raw material เข้าโรงงานผลิตเนาะ ไปเป็น finish good กระจายสินค้าไปถึงลูกค้า postponement คือถอยหลัง ยกตัวอย่างอันหนึ่งการเลือกใช้ postponement ก็อยู่ที่ความ ซึ่งสมัยนี้มันเรียกอะไร customization mass customization เนี่ยเรื่องเดียวกัน โรงสี โรงงานสี โรงผสมสี นี่คือตัวอย่างอันหนึ่งแต่ก่อนสีพวกรถยนต์มันจะมีเป็นร้อยร้อยเบอร์นะ ถ้าทำ finish good ไว้เนี่ยโอ้ขายไม่ออกบางเบอร์มันเก็บสต็อกมันท่วม จนกระทั่งเทคโนโลยีโรงผสมสีเล็กมันสามารถทำได้ในสเกลที่อยู่ในตึกแถว สองสาม ห้อง ไม่ต้องเป็นโรงงานใหญ่ๆ เอาแม่สีไม่กี่ตัวโยนเข้าไปโปรแกรมคอมพิวเตอร์ออกมาเป็นเบอร์ที่เราต้องการสีมันมีเบอร์เฉดมันต่างกันเล็กๆน้อยๆแทนที่เราจะเก็บสต็อกของสีที่เป็น เอฟ จี เป็นร้อยเป็นพัน หรือถ้าไออันนึงน่าจะใกล้ตัวเคยไปซื้อคอมพิวเตอร์ที่พันทิปละเคยไปสั่งประกอบคอมพิวเตอร์ไหมนั่นแหละคือ postponement ถ้าเขาประกอบขายเดี๋ยวก็ยังมีบางคอมพิวเตอร์เราซื้อบางรุ่นได้เลย ก็มี แต่บางรุ่นเราอยากได้แรมอยากได้ ซี พี ยู เบอร์นั้นเบอร์นี้แรมนู้นแรมเท่านี้ฮาร์ดดิสก์เท่านู้นเท่านี้ คือเขาไม่ได้ทำ finish good รอคุณไว้ แต่เขามี part ทุกอย่างเรียงพร้อม พอคุณออเดอร์ปั๊บสั่งประกอบ แต่จุดแข็งจุดแข็ง จุดแข็ง จุดตัด จุดชนะ จุดแพ้ คืออยู่ที่ lead time ถ้าประกอบแล้วผมรอเดือนหนึ่งอ่ะ ผมก็ไปซื้อเอาที่มันประกอบเสร็จแล้วก็ได้วะ ฉะนั้น postponement เนี่ยถ้าทำให้สุดนะ ดูเรื่อง lead time หน่อยนะเพื่อนๆนะ ถ้าคุณจะทำ postponement นะ